อืมเงียบมือเงียบมือ
ตัวนี้แงบแต่ว่าแงบไม่เจ็บเท่าตัวนู้นเวลาหิว แต่ตัวนี้
ไก่ตีกันโลก
เหรอเออ ไก่ก็ตีกัน
ตัวนี้ไม่ค่อยขี้แล้วแต่ขี้นิดเดียว ค่อยๆสิ นี่นี่นี่ออกยาก มันแบบขอแบบหล่อๆอะ
ตัวนี้เรียบร้อย
ขอแบบหล่อ
เรียบร้อยมากเลย ไม่อือไม่อึน่ารัก
น้องตัวเท่าพี่เลย
น้องตัวเท่าพี่แล้ว
ห่างกันตั้งหลาย
เท่ากันหมดแล้ว
ๆหางยาวนะตัวเนี้ย
เออ
ตัวเล็กหางยาว หนูเพิ่งรู้ว่ามันมีหางครึ่งสอง
เงียบละเงียบละโอ้ยเมื่อกี้ในร้องไม่หยุดเลยหิว หิว หิว หิว
ตอนหนูเพิ่งรู้
วิวิจะไปไหน
เดินดิเดินเดิน
And you're gonna hear me roar ฉันจะไปหาน้องชาย ไปแล้ว
แกล้ง
แกล้งน้องมัน
เอ้ยทำไมมันเหมือนคนเลยอะนี่เหรอพี่ปุ้มเราจะให้เราจะเปิดกรงไว้ 24 ชั่วโมง
อืมเปิดมันก็
ว่ามันจะทำอะไรบ้าง เราจะอยู่กับมัน 24 ชั่วโมง
มันก็บินอยู่ในบ้านนะสิก็ไม่ไปไหน ก็บินมาเกาะรังนกละหัวหนูอะดิ
นั่นคือบ้านของมันนี่คือบ้านของเรา มันมีบ้านสองหลัง เฮ้ยพี่โตเป็นพระ นะคะ ขอถุงหน่อย
ตัวนี้ต้องค่อยๆให้ยาด้วยนะแล้วตัวนี้มันยังเหมือนมันโตแล้วมันต้องกินอาหารใหญ่แล้ว
เหรอเขากินอาหารเม็ดแล้วเหรอ
ใช่แต่เรายังให้อาหารนี้อยู่
เออ โอ้ยสะบัดสะบัด
สะบัดทุกตัวเลย
อ้าวเหรอถ้างั้นขอดูเนี่ย
ไม่มีเสียงเลยตัวนี้เงียบกิ๊บ
มี
ไม่เหมือนในตัวนั้นเลย ตัวนี้เรียบร้อยมาก แม่งป้อนไม่ได้เลยปื้มป้อนเก่ง ร้องร้องน่ารัก
ให้มันก็กินสิลูก
หิว
น้องตัวเท่าพี่เลย
นะโอ้น้องตัวเท่าพี่แล้ว
ห่างกันตั้งหลายวัน
เท่ากันหมดแล้ว
หางยาวนะตัวเนี้ย
เออ
ตัวเล็กหางยาว หนูเพิ่งรู้ว่ามันมีหางพึ่งสอง
เงียบละเงียบละโอ้ยเมื่อกี้ในร้องไม่หยุดเลยหิว หิว หิว หิว
ตอนหนูเพิ่งรู้
หิวอะหิวอะทำไงจะทันใจอะ
ไม่รู้อะ
อืมแข็งแรงเร็วมาอยู่กับพี่ปื้มกี่วันเองสี่วันนะแข็งแรง โอ้ยจุบจับ จุบจับ จุบจับเงียบละ หิวอะ
กินก็เงียบ
แบบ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 
เงียบละกินได้กินก็เงียบ
ปอย ว่าจะทำให้แว่นหักเลย
ก็เงียบแป๊บ
แบบแบบ
แต่ทีมที่ตอนเนี้ย
อืม
น่าจะเป็นแย่งแชมป์จากฟรอนตาเล่โดยตรงคือคาชิมะนะครับ
สีสวยใช่ สีมันเปลี่ยนทุกวันเลยเนาะ
ฟอร์มดีอย่างมากครับ
สีมันจะเข้มขึ้น
อ่าดูหน้าหน่อยขอดูหน้าน้องหน่อย
คือถ้าคาชิมะเนี่ยเก็บ นัดตกค้างด้วยการชนะรวดนี่เขาแซงฟรอนตาเล่เลย
ฉันพร้อมบอกกล้องแล้ว
บอลทุ่มมาครับโคโนะเล่นสั้น
ตัวนี้ก็สวย
อืม สวยทั้ง
แต่ว่าตัวนี้
แล้ววิ่งไป
อัน
คู่เลย
ครับ
สีกัด
ตัวนี้ได้แม่มากกว่าพ่อตัวตัวนี้ได้พ่อล้วนๆ
ฟรอนตาเล่ เอาครับโคโนะ
เหรอ
ได้แม่แค่ตรงนี้
พาบอลเข้ามาตรง
เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าแม่มันตัวสีเหลืองล้วน
โคโนะ
แต่ว่าพ่อมันจะสีคล้าย
โดนจิ้มนิดนึง
ๆแบบเนี้ย
เอาเหรอครับตัวนี้ก็สวยแบบดีอะเขียวเขียวดำดำ
แต่ยังครองบอลได้อยู่ให้มาตินโย มาตินโยมาที่ซาซากิสายเปิดเรียกเข้ามาตรงกลางโคโนะให้มาตินโยแต่งแล้วฝากบอลแม่
รอตอนโตอะสวยกว่านี้อีก ไปกินอาหารได้แล้วขึ้นมา
พี่ปื้มเลี้ยงดีอยู่กับพี่ปื้มเดี๋ยวก็รักพี่ปื้มไม่ไปไหนหรอก
ไม่มีเพื่อนเข้ามาเชื่อม คราวนี้จะโดนสวนขึ้นมาเปิดไม่ได้เหมือนกันครับทางฮาราฮาระ
ลืมแม่แล้วเนี่ยมาอยู่กับพี่ปื้มก็ลืมแม่แล้วดูขนยังขึ้นไม่หมดเลย
ฟรอนตาเล่เสียบอลกลางทางอีกแล้วครับ
ตัวเล็กนิดเดียวนะเนี่ย
เอาปล่อยดิมันวิ่งนะ
อูโจ อูโจ
วิ่งอยู่แล้วแหละ
เข้ากลางวงล้อมไม่ผ่านเอายังเอาบอล
อันนี้เรียบครบ
ปื้มเลี้ยง
ย้อนได้อีกโอ้
ผม
ดีประคบประหงมทุกอย่าง
โหอะไรวันนี้มันเข้าทางไปหมดเลยครับ ทางฝั่งของเซเรโซ
กินทั้งวันอะให้กินทั้งวันโอ้ย
ไหลบอลมา ยอนยิ
หมด
มากุดะ
หนูจะให้มันส่องกระจก
หมดหมดจุ๊บจับ จุ๊บจับ
จุ๊บจับจุ๊บจับ
หยอดโด่งๆไม่ได้เลยโดนลงสกัดได้ครับ
เช็ดด้วยกินแล้วก็เช็ด
ยังไม่ป่องเลย
โดนยากาวะ
ตัวเล็กอาจจะกินเยอะกว่าตัวใหญ่
ฟรอนตาเล่ได้บอลกลับมาบุกใหม่ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ
เลี้ยงไปก็ไปเข้าเหลี่ยมของเขานะครับฟาวล์อีก
้ยป้อนเก่ง แม่ป้อนมันยังไม่กินเลยพี่ปื้มป้อนนี่โอ้โหกินเก่ง
ไปทำฟาวล์ทางปาโตะ ไปต่อบนครับ แล้วถอดหมายเลขสามสิบสี่ครับฮิโรโตะยามาดะออกนะครับโอ้โหวันนี้ฟอร์มดีอย่างมากครับ
ออก
เร็วลองแล้วเนี่ย
แต่มีประตูลงไปแน่ๆเลยนะครับ
แทะเดี๋ยวมันจะรู้ว่าต้องแทะ
เหรอ
โอ้แล้วมาอีกดอกครับ
เล็บคมมาก
เปิด
เออ
เมื่อเช้าหนูก็บอกแม่ว่ามันหิวจนแพ้ตะกร้าแล้วเนี่ย
บรูโน่เมนเดสครับเซเรโซโอซาก้า
ตัวพี่ไม่ค่อยร้องหรอกอีตัวน้องร้องจังเลย
และอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นซาโตชิ อุเอโจนะครับที่ลงมา หล่อเลยครับคู่นี้
เออ ตัวจำใคร
ได้หนึ่งต่อครับนาคาฮาระ
เดี๋ยวตูแทะนิ้ว
ดูสกอร์กันเพิ่มหรือเปล่า
ดูดเองเลยเนี่ย
เออ ดูจุ๊บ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 เลย
ไม่สำลักแล้วเนี่ยเห็นปะ
นะครับแพทริกให้ไม่ตรง
แต่มันจะคึบคึบนิดนึง
ปกติแต่ตัวนี้ยังสำลักอยู่หน่อย
คราวนี้จะเป็นบอล
อ่าปลา
ตัวนี้ไม่
ที่ที่มาของกอนซาเล่มาตินโย
แล้วตัวละปลาแล้ว ปลาแล้วปลาแล้ว
เก่งพี่ปื้มป้อนเก่ง
มาตินโยจะใช้ความเร็วไปยังไปไม่ได้ครับ ไปติดลิเวอร์พูลมัตสึดะ
เงาเงาเงา
เนี่ยความจริงเรานะ
เลย
เราต้องไปเอาวันอังคารมันจะเชื่องกว่า
เย่เย่เย่
เจโซยิงกันสีขาว
นี้ตัวเนี้ยเพราะว่าอันนี้มันโตแล้ว
เย่เย่
ล้วนเลย
ถ้าวันอังคารมันก็อาจจะตัวประมาณเนี้ย
เย่
ตัวเนี้ย แต่ไอตัวนี้จะเล็กกว่านี้ไง
ยิงนำห่างนี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องไปพะวงกับเกมลุกแต่โอ้โหดูดิครับพลาดกันเองอีกแล้ว
เย่เย่เย่
นาคาฮาระให้บอลมาจังหวะนี้อุโจ
จักจัก
โอ้โดนอีกลูกแล้วปื้ม
ออกมากัน